สวัสดีครับ นี่มาดู ชั้นวางของ หลังจากขึ้นบ้านใหม่ตอนนี้เอาชั้นวางของเข้าแล้ว ได้2 วันแล้วครับ ชั้นวางของได้2-3 วันแล้ว ยังไม่มีเวลาถ่ายคลิปให้ดู เริ่มมีชั้นวางของ ตอนนี้กำลัง ติด นี่ก็ช่าง ติดอยู่ นี่ค่ะ หนูซื้อนี่ที่นี่มาติด ให้เรียบร้อย ตอนนี้เที่ยงแล้วช่างไปกินข้าวอยู่ อันนี้ก็ พัดลม เป็นของมิซูแต่ว่าในห้องเนี่ยเอารีโมทแต่มิซูไม่เหมือนของอะไรนะที่ขายดีๆมันไม่มี มันปอกใส่แอร์มันไม่มี ที่เก็บเหมือนแอร์อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีมันฮาตาริฮาตาริ นี่ครับระดับมิซูแพงกว่าฮาตาริแต่ดูครับ อันนี้คือไปถามเซลล์มา ต้องใส่น็อตอย่างนี้ แล้วก็เกี่ยวไว้ นี่ครับเกี่ยวไว้ โอ้ต้องให้ช่างมาติดให้อีกแต่ถ้าฮาตาริจะมีที่ใส่แบบนี้ ไม่ดีครับแบรนด์ดัง นี่ห้องไม่ยังไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรเลยค่ะ ตู้เตียงจะมาส่งวันที่22นี้ เมื่อวานได้แต่ชั้นมา ซื้อมาจากดูโฮม น่ารัก น่ารักไหม ชั้น น้ำไม่มีอะไร กับข้าว ยังไม่มีอะไรเหมือนกัน นี่ เดี๋ยววันนี้ก็มาทำ ข้างบนก็ ลอกสีออกหมดแล้ว สะอาด นะ เดี๋ยวไปรับพี่เปาอ่ะ พี่เปาก็มาช่วยที่นี่ครับตอนนี้ พี่เปาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับช่างแล้ว ตอนนี้เป็นงานเก็บ รายละเอียด ช่าง นี่ครับไปถ่ายมุมสูงให้ดู นี่ค่ะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ